สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Car Vista วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับสุดยอดนวัตกรรมมอเตอร์ไซค์ระดับพรีเมียมจาก Honda ที่ถูกพัฒนาให้ล้ำยุคยิ่งขึ้นกับรุ่นใหม่ล่าสุด Honda Electric Gold Wing 2026 ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญขององค์การเปลี่ยนผ่านจากเครื่องยนต์สันดาปภายในสู่พลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบโดยยังคงความหรูหรา สมรรถนะและเอกลักษณ์เฉพาะตัวไว้ครบถ้วน Honda Electric Gold Wing 2026 มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่สง่างามและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ตัวถังออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์เพื่อลดแรงต้านลมและเพิ่มความนิ่งขณะขับขี่ด้วยความเร็วสูง เส้นสายของตัวรถคมชัดไฟหน้าและไฟท้ายแบบเลดเต็มระบบให้ความสว่างคมชัดทั้งกลางวันและกลางคืน เสริมด้วยดีไซน์ใหม่ของแฟริงที่ช่วยควบคุมการไหลของอากาศและระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้น มอเตอร์ไฟฟ้าที่ติดตั้งใน Electric Gold Wing รุ่นนี้เป็นมอเตอร์กำลังสูงแบบ Dual Motor Drive ให้กำลังสูงสุดกว่า 100 กิโลวัตต์พร้อมแรงบิดทันทีที่ปล่อยคันเร่งทำให้การออกตัวเป็นไปอย่างนุ่มนวลและทรงพลัง ความเร็วสูงสุดสามารถทำได้กว่า 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนความจุ 24 กิโลวัตต์ชั่วโมงสามารถวิ่งได้ไกลถึง 380 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง และยังรองรับระบบชาร์จเร็วที่สามารถชาร์จได้ถึง 80% ภายในเวลาเพียง 40 นาที ระบบการสะเทือนหน้าและหลังถูกออกแบบใหม่ให้รองรับแรงสั่นสะเทือนได้อย่างยอดเยี่ยม ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลและมั่นคงในทุกสภาพถนน ด้านระบบเบรกเป็นแบบดิสคู่พร้อม ABS และระบบกระจายแรงเบรก EBD เพื่อเพิ่มความปลอดภัยสูงสุดขณะขับขี่ นอกจากนี้ยังมีระบบ Auto Hold ที่ช่วยล็อกเบรกอัตโนมัติเมื่อรถหยุดนิ่ง ทำให้ผู้ขับสามารถพักเท้าได้ในขณะรอสัญญาณไฟจราจรหรือจอดบนทางลาด โดยระบบจะปลดล็อกทันทีเมื่อแตะคันเร่ง สะดวกและปลอดภัยอย่างมาก ภายในส่วนของคอกพิทมีหน้าจอแสดงผลแบบ TFT ขนาด 10 นิ้วที่สามารถแสดงข้อมูลครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นความเร็ว ระยะทางพลังงานแบตเตอรี่อุณหภูมิระบบ หรือเส้นทางนำทาง GPS ที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ผ่านบลูทูธรวมถึงระบบสั่งงานด้วยเสียงเพื่อความสะดวกในการควบคุมระหว่างการขับขี่ เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระทั้งผู้ขับและผู้โดยสารได้ดียิ่งขึ้น มีระบบทำความร้อนในเบาะและแฮนด์จับเพื่อให้ขับขี่สบายแม้ในสภาพอากาศเย็น การจัดวางตำแหน่งที่นั่งและช่วงล่างให้สมดุล ทำให้การควบคุมรถทำได้อย่างแม่นยำและมั่นคง แม้ในความเร็วสูงก็ยังให้ความรู้สึกนิ่งและมั่นใจ ด้านสมรรถนะการขับขี่ Electric Gold Wing 2026 มีโหมดการขับขี่ให้เลือกถึง 4 รูปแบบได้แก่ Eco สำหรับการประหยัดพลังงาน Comfort สำหรับการเดินทางไกล Sport สำหรับการขับขี่ที่สนุกและเร้าใจ และ Rain สำหรับสภาพถนนเปียกลื่นระบบควบคุมอิเล็กทรอนิกส์จะปรับแรงบิด การตอบสนองของคันเร่ง และระบบกันลื่นอัตโนมัติตามสภาพการขับขี่ เพื่อให้ได้สมดุลของพลังและความปลอดภัยในทุกสถานการณ์ ตัวรถยังมาพร้อมระบบช่วยถอยหลังอัตโนมัติและฟังก์ชันช่วยทรงตัวเมื่อขับช้า รวมถึงระบบเบรกแบบ Regenerative ที่สามารถชาร์จพลังงานกลับเข้าสู่แบตเตอรี่ระหว่างการเบรก ช่วยยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่และเพิ่มระยะทางการขับขี่ได้อีกเล็กน้อย ในด้านตลาด Honda Electric Gold Wing 2026 จะเริ่มเปิดจำหน่ายในญี่ปุ่นและยุโรปก่อนในช่วงกลางปี 2026 และคาดว่าจะเข้าสู่ตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงประเทศไทยภายในสิ้นปี ราคาคาดการณ์อยู่ที่ประมาณ 1.9 ถึง 2.2 ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริมที่เลือกติดตั้ง โดย Honda ยังให้การรับประกันแบตเตอรี่นานสูงสุด 8 ปีหรือระยะทาง 160,000 กิโลเมตร สำหรับผู้ที่ชื่นชอบความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัย Honda Electric Gold Wing 2026 คือคำตอบของมอเตอร์ไซค์แห่งอนาคตที่ผสานพลังไฟฟ้าเข้ากับความคลาสสิกในตำนานได้อย่างลงตัว มันไม่เพียงแต่เป็นยานพาหนะแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาอย่างยั่งยืนและวิสัยทัศน์ใหม่ของโลกยานยนต์ และนี่คือทั้งหมดของรีวิว Honda Electric Gold Wing รุ่นปี 2026 หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Car Vista เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่และเทคโนโลยีสุดล้ำจากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ